สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ในสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพ แต่ว่าเราจะเน้นเรื่องงานกับเงินให้นะคะ ส่วนความรักจะมีรายละเอียดเจาะอยู่แล้วในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ สำหรับท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ในที่นี้เราจะมาดูคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้มาดูซิว่าสถานการณ์การงานการเงินจะเป็นอย่างไร แม้กระทั่งโชคลาภนะ จะเป็นอย่างไรของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่มีดวงชะตาดีอยู่แล้ว แต่เข้ามาดูเพื่อเป็นแนวหรือว่าดูเพลิดเพลินไป นะก็อย่าเก็บเอาไปคิดหรือไปซีเรียสกับการดูนะคะ นะหมายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิดหรือ เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวไป สิ่งที่ดีเราก็มีความสุขไป สิ่งที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างน้อยเราก็คอยตั้งรับกับมันว่าควรจะทำอย่างไรดีนะคะ สำหรับสถานการณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เรามาดูกันนะคะ ชาววันเสาร์นี่จริงๆแล้วเป็นคนที่ พลังชีวิตแกร่งนะคะ พลังชีวิตของชาววันเสาร์นี่แกร่งนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเรื่องราวที่มันเข้ามากระทบกับ ชีวิตของชาววันเสาร์เนี่ย ล้มแล้วลุกขึ้นได้เร็วมาก คือประมาณว่า แกร่งนะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะ หรือว่าปรับตัวเข้ากับสภาพความเป็นอยู่นะคะ อยู่ให้ได้ไปให้ได้นะไม่ท้อถอยนะคะ สู้ลุกขึ้นมาได้แบบ ก็เหมือนกับคนแบบ เหมือนกับ มีปัญหาอะไรเข้ามากระทบเนี่ย คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ คือจะไม่เก็บเอาความทุกข์เข้ามาในใส่ตัวว่างั้นเถอะ นะแม้กระทั่งการ ธุรกิจการค้าหรือการเงินก็ตาม นะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ดี ได้อย่างเยี่ยมเลยนะ ชาววันเสาร์เนี่ย นะคะ สถานการณ์ของชาววันเสาร์ก็ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะ อ่าแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ เป็นทั้งผู้ให้เป็นทั้งผู้รับนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ หรือการได้รับผลประโยชน์จากหน้าที่การงานนะคะ อ่า ชาววันเสาร์เนี่ยนะ อ่า คุณสามารถ ที่จะ ปรับตัวได้นะคะ กับ สภาพความเป็นอยู่นะคะแล้วคุณยังได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือนะหรือเกื้อกูลหรือตัวคุณเองเป็นคนช่วยเหลือผู้อื่นได้ทั้งๆที่คุณก็ เอ่อ ช่วยได้เท่าเท่าที่คุณจะช่วยว่างั้นเถอะชาววันเสาร์แต่ว่าการช่วยเหลือคนน่ะ ชาววันเสาร์ไม่ได้คิดว่าคุณจะได้สิ่งตอบแทนอะไรหรอกเพราะการช่วยเหลือของคุณน่ะบางที ก็ไม่ได้ คือเขาเรียกว่าช่วยคนไม่ขึ้นเท่าไหร่อ่าประมาณนั้นแต่คุณก็เต็มใจที่จะช่วยเพราะคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนชอบทำบุญด้วยส่วนหนึ่งบางท่านนะคะ นะคะเป็นคนที่ เอ่อ เอาธรรมะนี่แหละช่วยเหลือในการที่จะพยุงตัวเองให้อยู่ให้ได้นะสำหรับบางท่านนะ นะคะคุณมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีนะคะชาววันเสาร์ นะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ ในบางท่านนะอาจจะแบบเออสู้สู้ประมาณว่าสู้สู้แต่ถ้ามันไม่ไหวก็อย่าฝืนชะตาชีวิตนะคะถึงแม้บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมามันอาจจะจบสิ้นหรือมันจะหยุดลง นะหรือนิ่งเงียบ นะในช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณมีคุณอาจจะตัดสินใจจบบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณ รอโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรที่ดีอยู่นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาววันเสาร์ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็ มีโอกาสที่ได้เจรจาในการที่จะ ลงทุนหรือว่าไปติดต่อไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินก็ตามคุณมีโอกาสที่จะไปเจรจาตกลง นะแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้โดยเฉพาะช่วง เดือน ประมาณเดือนสิงหาเนี่ยนะอาจจะมีอาการเริ่มต้น เริ่มต้นสำหรับชีวิตของคุณนะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหวไหม นะแต่ว่ามันก็ยังมีความเครียดอยู่นะคะถึงแม้ว่าคุณจะ เริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ตามแต่คุณก็ยังมีความเครียดมันอาจจะมีภาวะที่แบบ เงียบหรือว่าซบเซาอยู่บ้างแต่คุณอดทนไปสักระยะหนึ่งนะคะไปปลายปีแน่นอนคุณมีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นมา ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับ เรื่องงานหรือเรื่องเงินก็ตามนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานก็เลยเลยกันละกันนะคะเรื่องงานกับเงินเนี่ยอาจจะพูด ควบคู่กันไปนะคะ เรื่องงานเนี่ย คุณต้องระมัดระวังสิ่งที่ระมัดระวังอาบอกไว้ก่อน สิ่งที่ต้องระวังก็คือคุณอาจจะถูกหลอกนะคุณต้องดูดีๆควบ อ่าแม้กระทั่งเรื่องเอกสารเอกสารดูดีๆการเซ็นสัญญงสัญญา โดยเฉพาะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณเนี่ย นะ แล้วก็ปัญหาที่คุณ ประสบอยู่คุณค่อยๆจัดการไปนะคะ ค่อยๆเคลียร์ไป นะคะ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละเปาะอย่าไปแบบเอามาคิดมาสุมรวมทีเดียวนะจะทำให้คุณเกิดความเครียด นะคะ ถึงแม้ว่าคุณพลังชีวิตหรือว่า ดวงที่คอยส่งเสริมคุณก็คือบุญบารมีของคุณนี่แหละ กับชีวิตที่แกร่งสู้ไม่ถอยของคุณนี่แหละ แต่ว่าก็ต้อง ดูทิศทางนะ ว่ามันไหวไม่ไหวบางทีก็อย่าไปฝืนชะตาชีวิต ปัญหาทุกอย่างมันก็ค่อยๆแก้ไขไป โดยเฉพาะวันเสาร์อย่างที่บอกอะแกร่งสู้ชีวิต นะไม่ท้อถอยลุกขึ้นมาปาดน้ำตาสู้ต่อ อ่า แต่ว่าต้องดูทิศทางลม ดูทิศทางว่ามันไหวไหม มันไหวไม่ไหวหรือชะลอไว้ก่อนก็ชะลอแต่ว่ามันก็มีโอกาสจะดีขึ้นในช่วงปลายปลายปีนะคะสำหรับคนที่ลงทุน กิจการนะ กิจการขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ตามนะคะ มันจะดีขึ้นในช่วงปลายปลายปี เนี่ยนะคะ นะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนเป็นกิจการของตัวเองหรือว่าควรจะลงทุนในช่วงไหนจริงๆแล้วคุณมีมากมายก่ายกองในสมองของชาววันเสาร์เนี่ยไม่หยุดนิ่งในการที่จะทำงานหรือไม่หยุดนิ่งในการที่จะคิดสร้างสรรค์ทำอะไรที่มัน เอ่อ ให้มันดีขึ้นกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ย นะคะ แต่ถามว่าเริ่มต้นก็กล้าๆกลัวๆอยู่ในช่วงสิงหานี่สามารถเริ่มต้นได้แต่ว่า ก็อย่าเพิ่ง ทำอะไรให้มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องค่อยเป็นค่อยไปในการลงทุนค่อยดูทิศทาง ถึงแม้คุณจะทำไปมันจะเกิดความเครียดอยู่บ้างแต่ไปปลายปีแน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะมีลูกค้าเข้ามาคุณจะมีมิตรภาพเข้ามาติดต่อหรือการเจรจาการงานของคุณ นะ มันจะมีความมั่นคงขึ้นในช่วงปลายปีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้วคนที่หางานใหม่แน่นอน นะคุณมีโอกาสได้งานนะอาจจะเป็นช่วงสำหรับคนหางานใหม่นะคะอาจจะเป็นช่วงสิงหาหรือปลายปีนะคุณมีโอกาสได้งานใหม่หรือมีโอกาสเริ่มต้นทำงาน นะแต่การเริ่มต้นของคุณเนี่ยคุณต้องพยายามอดทนนะพอได้งานเข้าไปละไม่ไม่ใช่แบบไม่ไหว อ่า ไม่ไหวแล้วก็ไม่สู้มันไม่ใช่คนวันเสาร์นะถึงไม่ไหวยังไงชาววันเสาร์ก็จะสู้สู้จนคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงปลายปีสำหรับคนที่ทำงานหรือคนที่หางาน นะคะ ดวงสนับสนุนของคุณยังมีอยู่ดวงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ในบางท่านอาจจะ พึ่งธรรมะนี่แหละทำให้จิตใจสงบหรือทำให้ หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะ นะคุณจะได้ทั้งผลประโยชน์นะคะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะจ่ายค่าแรงให้กับลูกน้องแล้วคุณก็จะได้ผลประโยชน์จาก งานของคุณนี่แหละเข้ามา ทั้งช่วยเหลือทั้งมีคนช่วยเหลือคุณว่างั้นเถอะ นะ คุณช่วยเหลือลูกน้องไปผู้ใหญ่กว่าคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือคุณมาแม้กระทั่งคนที่จะโยกย้ายได้ตำแหน่งนี่นะก็มีโอกาสนะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้น ที่ดีแต่ต้องอดทนหน่อยนะคะช่วงนี้นะพอมันผ่านช่วงนี้ไปหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะคะชาววันเสาร์ นะคะแล้วก็สำคัญที่สุดคุณอาจจะ หยุดการพูดเก่งของคุณลงบ้างก็ดีในบางท่านอาจจะคุยแบบเป็นคนที่พูดจาเก่งพูดจามีหลักการเนาะจะทำโน่นจะทำนี่นะแต่ว่าต้องดูทิศทางของการที่จะลงทุนนะคะบางท่านข่าวดีอาจจะเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์ นะประมาณนั้นนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มได้ทำงาน ช่วงปลายปลายปีก็ได้นะคะ นะคะสำหรับชาววันเสาร์มีอะไรเริ่มต้นที่ดีอยู่นะคะหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งการเงินการเงินบางอย่างอาจจะจบสิ้นลงแล้วคุณก็จะได้เงินนั้นมาในงานในเงินที่คุณไปติดต่อ นะคะหรือการได้รับช่วยเหลือจากครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์นะคะเงินของคุณเนี่ยนะ นะคะ นะคะส่วนโชคลาภก็นิดๆหน่อยๆนะคะไม่ถึงไม่เด่นชัดนะคะสำหรับครึ่งปีหลัง ของชาววันเสาร์ นะคะแต่คุณจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากดวงผู้อุปถัมภ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งครอบครัวหรือการไปติดต่อเงินธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับธนาคารเนี่ยคุณอาจจะได้รับการอนุมัติอยู่นะคะ นะคะแต่ต้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปซีเรียสจะไปคิดกับมันมากนัก นะคะเพราะว่าสมองของคุณนี่คิดไปเยอะอาจจะเอาเงินมาทำโน่นจะทำอะไรดีจะจัดสรรปันส่วนยังไงจะบริหารการเงินยังไงดีเนี่ย ปล่อยปล่อยมันไปก่อนอย่าเพิ่ง คิดไปก่อนนะ เงียบๆไปก่อนดูสถานการณ์ดูลาดเรา ลงทุนถ้าบางท่านจะลงทุน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคุณเป็นคนที่ชอบทำงานหรือชอบ ทำอะไร ที่เป็นอะไรที่สร้างสรรค์สำหรับตัวเองเนี่ย คุณก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าเพิ่งตูมทีเดียวนะคะ นะคะแต่มีโอกาสดีขึ้นในปลายปลายปีอย่างแน่นอนนะคะ งานทุกอย่างมีการเข้ามาเจรจาตกลงการค้าหรือแม้กระทั่งคนติดต่อการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะกับชาวต่างชาติหรือ งานที่มีตำแหน่งโยกย้ายนะก็มีโอกาสอยู่นะคะ บางท่านอาจจะได้เงินจากผลประโยชน์จากงานนี่แน่นอนแล้วก็ผู้อุปถัมภ์นะ นะคะให้การช่วยเหลือนะคะ นะคะ ชาววันเสาร์ดีอย่างหนึ่งก็มีเขาเรียกว่ามี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองแล้วก็คุณอาจจะในบางท่านนะอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญหรือชอบเอ่อ เอ่อสวดมนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะพอจะมีปัญหาหน่อยก็มีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่นะคะมันเป็นอย่างนั้นนะคะช่วงนี้ครึ่งปีหลังนี้ชาววันเสาร์ นะคะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็อย่าฝืนชะตานะคะ ในการลงทุนหรือว่าการค้าก็ตามบางสิ่งบางอย่างควรจบก็จบมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่ที่ดีแน่นอนไปปลายปีนะคะ นะคะ ลุกขึ้นสู้ได้ไวมากชีวิตชีวิตแกร่งนะคะชาววันเสาร์เนี่ย แต่เสียอย่างหนึ่งก็คือทำคุณกับคนอื่นไม่ขึ้นแต่ คุณกลับกลายเป็นคนที่แบบว่า ไม่ลืมบุญคุณคนอะไรประมาณนี้ช่วยเหลือคนได้ไอ้ก็เท่าที่ตัวเองทำได้ ประมาณนี้ถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือมีคนช่วยเหลือหรือยังเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ว่างั้นเถอะนะคะชาววันเสาร์ ในบางท่านนะคะ นะคะเหล่านี้นะคะเรื่องงานเงิน ทีนี้มาดูเรื่องความรัก ถ้าจะว่าไปแล้วนะความรักของชาววันเสาร์ก็มีปัญหาไม่หยอกเลยนะ นะไปดูรายละเอียดในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะทำให้แล้วอาจจะมีปัญหารักสามเศร้า หรือการสู้รบหรือว่าการแบบเริ่มต้น ในเรื่องของความรัก เหนื่อย และเหนื่อยมากมีการเริ่มต้นกันใหม่แน่นอนมีการปรับความเข้าใจ นะคะมีการยังดูแลจุนเจือ ว่างั้นเถอะ นะคะมันมีปัญหา รักสามเศร้าเข้ามาอย่างแน่นอนทำให้คุณเกิดความเครียดอยู่ไม่น้อยเลยนะชาววันเสาร์เรื่องความรักบางท่านถึงกับจบ หรือไม่คุยกันหรือนิ่งเงียบ นะคะ นะพอกลับมาดีกันหน่อยก็เป็นปัญหาอีกนะคะ แต่ที่แน่ๆนะชาววันเสาร์ในบางท่านอาจจะประสบความสำเร็จในความรักในช่วงปลายๆปี อาจจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะหรือพูดคุยกันหรือเริ่มคุยกับ มิตรภาพที่ดีเข้ามาในช่วงสิงหาแล้วก็ช่วงปลายปลายปีนะคะ นะสำหรับคนที่ เจออะไรใหม่ๆที่ดีในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่เจอปัญหาอุปสรรคอาจจะผิดหวังบ้างนะ ผิดหวังบ้างนะ นะคะ สำหรับชาววันเสาร์เนี่ย นะ เหนื่อยเหนื่อยบอกได้เลยเครียดในเรื่องของความรักถึงขั้นจบก็มีนะคะชาววันเสาร์เพราะนั้นไปดูรายละเอียดนะ แต่มันดีหน่อยคนที่ถึงแม้ว่าจะห่างเหินกันหรือว่ามีอันต้องจบกัน ก็ยังจุนเจือดูแลนะในบางท่านนะคะ หรือการเริ่มต้นความรักใหม่ๆของคุณสำหรับคนที่จบคุณมีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่ๆหรือมีโอกาส ปราณีประนอมกลับมาคืนดีกันอะไรประมาณนี้นะคะ จิตใจโลเลนะคะเรื่องความรักหรือสอง ปัญหารักสามเศร้าอย่างที่ว่าไปดูรายละเอียดนะคะ ทีนี้มาดูปัญหาดูมาดูสุขภาพของชาววันเสาร์บ้างช่วงครึ่งปีหลังนี้ เอ่อสุขภาพของชาววันเสาร์ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับอาจจะความเครียดโรคสายตาบ้างนะ ปวดเมื่อยตามร่างกายกระดูกเนี่ยนะต้องระมัดระวังไขข้อเงี้ยนะคะ หรือหนักๆเข้าก็อาจจะเป็นกระเพาะเครียดลงกระเพาะต้องดูแลตัวเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีโอกาสดีขึ้นนะคะมีโอกาสไปปรึกษาแพทย์มีโอกาสรักษาหายนะคะมีโอกาสดีขึ้นนะคะ ถือว่าไม่ใช่โรคร้ายแรงหรือว่าเป็นโรคที่สามารถรักษาหายยกเว้นคนที่มีโรคประจำตัวแบบหนักๆอยู่แล้วก็ต้องดูแลตัวเองอย่างหนักด้วยนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ นะคะอันนี้ก็บางท่านนะคะที่มีสุขภาพที่ไม่ดีอยู่แล้วส่วนคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วนะ ก็ถือว่า มี <clears throat> โอกาสดีขึ้นนะคะ คนที่ มีโรคประจำตัวหนักๆก็ต้องดูแลตัวเองมันอาจจะทรงๆอยู่นะคะ <coughs> โอเคนะคะสำหรับการทำนายดวงช่วงครึ่งปีหลังนี้ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ <coughs> สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็ตั้งรับกับมันนะคะ จริงๆแล้วชาววันเสาร์เนี่ยสรุปให้หน่อยนะ เป็นพลังที่ยังแกร่งอยู่นะคะ ดวงชะตาชีวิตของชาววันเสาร์ ยังได้รับการช่วยเหลือเกื้อเกื้อหนุนหรือว่าจุนเจือ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหรือจิตใจแบบชาววันเสาร์มุ่งไปทางธรรมะด้วยส่วนหนึ่งนะคะ นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ นะถึงแม้ว่าจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างในบางท่าน แต่ก็ถือว่า <coughs> มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีอยู่นะคะ <coughs> โอเคนะคะ ก็ขอจบคำทำนายของ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังไว้เพียงเท่านี้นะคะ นะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีก ในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ